แค่นั้นของปีงบประมาณที่ผ่านมา
แล้วผลเป็นไปตามเป้ามันก่อ
เพราะว่าตอนเนี้ยออยมีปัญหาอยู่กับไอ้ ดี เอ็ม นี่นะไอ้เรื่องเป้าหมายกับผลเนี่ยเพราะว่าหนึ่ง ตอนยอดอะฝ่ายแผนเป็นคนยอดแต่รายงานผลฮือบรรณารักษ์เข้าไปฮือบรรณารักษ์เข้าไปกอดคราวนี้เลขมันแบบ balance กันเพราะว่าอ้อยจะบ่ฮู้ว่าครูตำบลเปิ้นยอดไปต่อใดอ้อยก็เลยปรึกษาพี่นุ้ยที่จังหวัดว่าพี่นุ้ยในเมื่อผลมันโดดอย่างเงี้ยแล้วอ้อยกรอกไปตามจำนวนจริงอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนยอดอะเป็นฝ่ายแผนยอดซึ่งอ้อยก็บ่ฮู้ว่าแผนเปิ้นยอดต่อใดแล้วเลขมันบ่ตรงกันแล้วพี่นุ้ยก็จะท้วงมาว่าจะเอายอดตามนี้กะตามนี้กะแล้วคราวเนี้ยพี่นุ้ยก็ว่าอันเดี๋ยวปีงบหน้าเฮามาหาวิธีแก้ไขกันใหม่เนาะ
ก่อนแผนที่ลักษณะ
ใช่ เพราะว่าพอแผนยอดไปปุ๊บแต่พอเป็นรายงานกันจัดกิจกรรมของอ้อยแล้วอ้อยรายงานตามจริงเนาะสมมติอีเนาะสมมติแผนยอดไว้ร้อยหนึ่ง แต่อ้อยพอสิ้นปีมาอ้อยรายงานไปตามจริงว่าจริงๆมันมีคนเข้าร่วมแค่เอ้ยมากกว่านั้น เอ้ยหรือว่าน้อยกว่านั้นเนี่ยมันก็จะย้อนมาถามว่าทำไมมันแบบ balance กันล่ะอย่างเงี้ย
ที่ที่ผ่านมาคือรายงานมากกว่าหรือน้อยกว่า
นะ
ถ้ารายงานมากกว่าถ้ารายงานมากกว่าไม่มีปัญหา
ถ้าอ้อยจะมากกว่ามาก
มากกว่ามันก่อน
เพราะว่าของอ้อยสรุปยังยังกรอกใน ดี เอ็ม เนาะเปิ้นถามว่า
ถ้ารายงานมากมันมีปัญหาแต่รายงานน้อยเนี่ยมัน
จำนวน จำนวนข้างแต่ในจำนวนข้างนะของอ้อยมันเป็นคนเข้าร่วมไงอ้อยก็ต้องใส่ยอดจำนวนคนอ่ะ
เออ
มันถามว่าเป็นจำนวนคนต่อใดอ้อยก็ต้องใส่
แต่แผนใส่จำนวนข้าง
จะเออแผนจะใส่จำนวนข้างสมมุติว่าสองข้างเนี่ยเราเราพอรายงานมาคือเป็นคนอ้อยก็ต้องใส่สมมติสองร้อยอ่ะมันก็จะถามว่าอย่ามาต่างกันนะขนาดบอกในเมื่อตอนยอไอยตอนตอนเป้าอ่ะคือเป็นจำนวนข้างแต่รายงานผลคือเป็นคนมันก็ต้องโดดกันอยู่แล้ว อันนี้พี่นุ้ยมันก็ยังให้คำตอบเอาอยู่ได้
อ๋อ
อันนั้นจะมันก็
อ๋อ อันอันโอเคอันแสดงว่าคือเขาก็เกินเป้าอยู่แล้ว
เออเอาลงค่ะ มันเป้า
เจ้า
อ่าอันก็คือร้อยละร้อยเต็ม
อยู่แล้ว ค่ะ แล้วเดี๋ยวครั้งนี้จะลองจะถามรู้ใช่ว่าจะให้หยอดเป็นครั้งหรือจะให้หยอดจะให้ใส่เป็นครั้งหรือเป็นคน
แล้วกันแล้วกำเออ
ถามทำไมทำให้มันใช่ใช่ใส่ข้างถ้ามันใส่เป็นข้างเป็นคนเขาก็ใส่ไปเลยกี่ข้างกี่ข้างห้าข้างก็ใส่ข้างหนึ่งรวมคน
ผลมันจะเป็นคนอย่างเดียวเลยพี่อ้อย
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือคือใส่เป็นคน ใส่เป็นคนน่ะง่าย แล้วเขาก็คือตอนเนี้ยเป็นยังนอกจากมาเขียนโครงการรองรับอย่างจะอันนั้น
ของเขาก็ได้ได้ร้อยละร้อยเนาะ
คือกิจกรรมที่ ทุกกิจกรรมต้อง
เขาขาขนาดเตาขายเหมือนกัน
โอ้ทางเนาะ
ถ้าเขามีโครงการรองรับอะไรเขาหายหมดอ่ะ เหมือนก็เขามีแผนมีโครงการ
วันนี้ก็คือ มีโครงการ มันจะได้มีหลักฐานให้เปิ้นตรวจเนาะ
อ้าว
ใช่เนี่ยค่ะจะเป็น
เลื่อนเลื่อนขึ้นบนไปพิจารณา
เกณฑ์พิจารณาก็ ถ้ามาดูเกณฑ์พิจารณาข้อหนึ่งสถานศึกษามีการศึกษาสภาพบริบทความต้องการหรือความจำเป็นของกลุ่มเป้าหมายในชุมชนสังคม นโยบายของหน่วยงานต้นสังกัดเพื่อกำหนดโครงการและกิจกรรม มันก็ ศึกษาบริบทเขาก็ต้องมาดูว่าเขาเอาบริบทของชุมชนมาจากไหน จากแผนชุมชนจากทางทางเวทีมันก็อันนี้ทำมีเขาต้องไปดึงแผนชุมชนเข้ามาหรือไม่ก็สำรวจความต้องการ
มีอยู่
และสำรวจเออนะเอาตอนนั้นคือราคา
ก็เขียน
เพราะหนึ่งก็คือ
เป็นโครงการใหญ่คุ้มไปเลยครับ
ทำแล้วก็ตัวต้องมาทำโครงการเพื่อกำหนดโครงการแจ้งนะคะต้อง
ถ้าเอาให้เขียนเป็นโครงการใหญ่แล้วขอบคุณ
คุมหมดเลยเออทีเดียวไปเลยจบ
เปิ้นว่าหรือกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยของคนมาใช้บริการห้องสมุดอ่ะห้องประจำโครงการเนาะแต่ดูว่าแผนปีเขาอ่ะตั้งไว้กี่โครง เขาอาจจะมีโครงการหลักๆสักสองโครงการนี่ก็ได้มีสองมีสามโครงการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออยขอ
เออเสร็จแล้วผู้ใจห้องบริการห้องสมุดนี่เนาะอันนี้ก็เป็นภาพรวมแต่เขาต้องมีเป้าต้นปีอ่ะ
แผน
รอแล้วแผน
อืม
จริงมันเหมือนตรงกันเพราะว่าเวลา
อืม
ใส่ยอดไปเป็นข้างแต่คือเวลารายงานผลไปเป็นผลมันเหมือนตรงกันที่ได้
โครงการรองรับแต่ละ
มันเป็นดูดูเป้าดูเป้า นี่นี่เอาที่น้องเขาเขียนไว้ แต่ร้อยละอันนี้สองนี่ วัดวัดเหมือนวัดของสำลีผู้เรียนอ่ะหมายถึงว่ามีความรู้หรือมีทักษะประสบการณ์ไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ
นี่เนี่ยตัวเรา นับวันไปกินลอยๆติ๊ก
มันต้องมีอะโครงการเก็บของเราว่าถ้ามีโครงการเราทำงานไม่มีแผนไม่มีโครงการเลยสักอย่าง
แต่ถ้าเป็นโครงการใหญ่
ก็จัด
โครงการใหญ่แต่นอกนั้นเป็นกิจกรรม
เขียนโครงการ
แสดงว่าของเขาต้องเชื่อมโยงกับนี่
เนี่ย
สิ่ง
ใช่
อันนี้เอาของเขาเขาเขาเป็นโครงการใหญ่เนี่ยแล้วเขาเอา ปอกคนเนาะ
ก็ได้
ด้วยกันเลยนะ
ไปไหนไปได้
ปีเอา
เนี่ยพี่อ้อยละ
อันนี้เขาเรียกว่าอันนี้เป็นแผน เป็นกำหนดการเป็นแผน
หัวข่าวตามนั่นนะ
ใช่อันนี้เป็นแผน แต่ว่าเดี๋ยวหนูก็ทำโครงการรองรับนั่นเอง
โครงการจะตามเนี่ยเนาะ
เราทำเนี่ยเป็นแผนไว้
เป็นโครงการ
ทำทำเป็นโครงการเลย
แล้วก็มีกิจกรรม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 
เออ
คือหัวข้อหลักของโครงการ
โครงการใหญ่เลย
งานอัธยาศัย
จ้า
ไม่มีกิจกรรม
ก็จะใส่กิจกรรมกิจกรรมย่อยที่ต้องทำเนี่ย
เจ้า
เลยที่ไม่ได้ครอบคลุมทีเดียวต้องไป
เนี่ยนี่เป็นแผน
อันนี้เป็นขนม
อันนี้เป็นขนม อันเดียวจะทำยอด ต้นที่ปี
เยอะ
ปีเดียวเนาะปีหกสาม
ปีหกสามปีหกสามเนี่ยโอเคเนาะเอาต่อไป อันก็ข้อสอง
อันนี้ได้
ข้อ
ได้คะแนนนะครับ
ประเด็นที่สองเป็นบอกว่าสถานศึกษามีการกำหนดโครงการกิจกรรมตามอัธยาศัย ที่ตอบ ที่ตอบสนองต่อความต้องการของกลุ่มเป้าหมายมันก็มีอยู่แล้วเนาะถ้ามีโครงการการจัดกิจกรรมรายงาน
อันที่สอง
มีอยู่แล้ว
สองจุดหนึ่งเราเอง
มันจะได้คะแนนตัวไหน
เออยังไม่คิดเลย
อะไรคะแนน
ข้อสองยังยัง ข้อสองจุดหนึ่งประเด็นที่สอง ที่ประเด็นแรกมันก็
ของน้อยมาตรฐานหนึ่งเดียวปิด
สองจุดหนึ่งอ่ะ
สองจุดหนึ่งเป็นพิมพ์นภาอยู่ก็
แล้วสองจุดหนึ่งจะ จะจะเข้าประเด็นที่สองไง
แต่ละสองจุดหนึ่งได้คะแนนเท่าไหร่
ห้าข้อละห้าห้าห้า
เอามาพาไปพาไปตรงประเด็นเลยไงตรงประเด็นพิจารณาเลยไง
ที่งานได้ ค่าคะแนน
ประเด็นพิจารณาสองจุดหนึ่งอ่ะไปนะแต่ที่เขาข้อข้อข้อที่หนึ่งมันเนาะ อ่าศึกษาบริบทเนาะแต่ที่บอกว่ามีแผนแล้วมีการสำรวจความต้องการและนอนและถามว่าอัตมาก็คือสถานศึกษามีการกำหนดโครงการ กิจกรรมตามอัธยาศัยที่สนองตอบต่อความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย
อันนี้ก็
มันก็มีไง
สองจุดหนึ่งก็ โครงการก็เดี๋ยวพี่อ้อยทำน่ะ
ก็คือกิจกรรมก็คือรายงานต่างๆเขามีอยู่แล้วงานที่มี
ใช่อันนี้ก็มี
สถานศึกษามีการออกแบบการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และกลุ่มเป้าหมายของโครงการหรือกิจกรรม ตามอัธยาศัยที่กำหนดจะต้องมี
เดี๋ยว
ถ้ามีโครงการปุ๊บมันเข้าหมดอ่ะเพราะในโครงการมันจะมีวัตถุประสงค์อยู่แล้ว
คนหนึ่ง
อ่ะต่อมาฮะข้อที่สี่ ไหนอ่ะ
นี่
หนึ่งจุดหนึ่ง
ปีแล้ว
หนึ่งจุดหนึ่งโยเหมียวน้ำหนักห้าสิบคะแนนเกณฑ์พิจารณาข้อที่สอง
เนี่ยปิด
งง
หนึ่งจุดหนึ่ง